เครื่องมือทำความสะอาด Gapbrush ทรี in วัน ทำความสะอาดทุกมุมโดยง่ายและมีประสิทธิภาพ สวัสดีค่ะ คุณกำลังสนใจในสินค้าแปรงทำความสะอาดปากถ้วย แปรงทำความสะอาดขวดสร้างสรรค์ และแปรงทำความสะอาดช่องว่าง Gapbrush ทรี in วัน ช่วยให้คุณสามารถทำความสะอาดทุกมุมโดยง่ายและมีประสิทธิภาพ ด้วยการสลับสามหัวแปรงที่รวดเร็ว และการหมุนได้ทั้งสามแบบทำให้คุณสามารถทำความสะอาดที่รอบปากถ้วย ขอบฝาถ้วยและช่องว่างได้โดยง่ายดายและปราศจากความยุ่งยาก Gapbrush ยังเน้นการทำความสะอาดระหว่างช่วงระหว่างถ้วยอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยขนแปรงที่ถึงถึงร่องและช่องว่าง ออกแบบเป็นแบบสไปรัลเพื่อช่วยแก้ปัญหาสิ่งสกปรกในรอยโค้งและร่องช่องว่าง และขนแปรงที่แบ่งเป็นแถวคู่ยังช่วยให้คุณสามารถล้างสิ่งสกปรกที่ยากที่จะถูกเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบาย ท้าทายความยุ่งยากในการทำความสะอาดก็จบที่นี่ Gapbrush เป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับการทำความสะอาดและน่าสนใจสำหรับความสะอาดทุกมุมของถ้วยและขวดในบ้านของคุณ ลองใช้ Gapbrush และคุณจะรู้สึกว่าการทำความสะอาดไม่เคยง่ายขนาดนี้มาก่อน สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบป่าพร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ